จุงกระแดนแซบอยู่มาพี่น้องปองป่ายวันนี้เรามาต้มมาม่า ใส่ ผักแคนะครับมา วันนี้มาม่ารสต้มยำกุ้งครับ มา นะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ มะเขือลงไป แล้วมะเขือพวงแล้วก็ลูกดูนะครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่ผักแคลงไปนะครับ ครับ แล้วก็ฉีกซองมาม่าครับ นี่ ช่วงนี้กินมาม่าบ่อยนะครับ เพราะว่า เงินไซนี่มอร์สครับ เงินเดือนยังไม่ออกนะครับ ครูปริยัติ แสนอัตคัดและขัดสน ใส่ลงไปครับ แล้วนะครับเครื่องปรุงใส่ลงไป แล้วก็โคลนนิดหน่อย ครับ แล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลยครับนี่ ปิดฝาให้เดือดสักครู่ เปิดฝาขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่เลย ใส่ไข่ลงไป ไหว้นาทรี นี่ ชับ ชิม ว้าว อูมามิ รอสักครู่ โอเค สุกแล้วปิดไฟเลยครับ นี่ครับมาม่าต้มยำ กุ้ง มา ตักเลยครับ โอ้ นี่ ตักยากมากเลย เพราะว่ามันเป็นทัพพี นี่ครับ มา ไปกินกัน
แดน Zab U.